สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับป้าแมงอีกเช่นเคยนะคะ ที่ป้าแมงให้ท่านผู้ชมดูอยู่นี้เป็นแปลงผักนะคะ ที่ป้าแมงขุดขึ้นมาใหม่นะคะ เพื่อที่จะเตรียมปลูก ลง ต้นโหระพานะคะ แล้วก็ต้นกะเพราค่ะ ที่ป้าแมงจะลงใหม่นะคะ แต่ทีนี้มันเป็นพื้นที่ใหม่ที่ยังไม่เคยปลูกผักเลยนะคะป้าแมงจำเป็นต้องปรับ สภาพดินนะคะ แล้วก็ บำรุงดินใหม่นะคะ แต่ว่าป้าแมงจะใช้ น้ำหมักนะคะ น้ำหมักที่ได้มานะคะ ที่ทำเองทำขึ้นเองนะคะ รดราดดินนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อราในดินนะคะฆ่าหนอนเพลี้ย ในดินด้วยน้ำหมักนะคะ แล้วก็น้ำหมักนี้ยังทำให้ ดินนะคะ มี สารอาหารนะคะ เพื่อที่จะพร้อม ให้กับพืชผักของเราเจริญเติบโตนะคะ มาทำกันเลยนะคะ ท่านผู้ชม บัวรดน้ำอันนี้นะคะบรรจุได้10 ลิตรนะคะ แล้วก็นี่ก็คือน้ำหมักพระเอกของเรานะคะ ปรับสภาพดินนะคะ ให้ดินร่วนซุยพร้อมปลูกพืชนะคะ จะได้งามนะคะ แล้วยัง ทำให้ดินมีประสิทธิภาพ เพิ่มสารอาหารในดินได้ด้วยนะคะ และฆ่าเชื้อรา ให้ดินของเราที่ยังไม่เคยปลูกผักเลยเนี่ยฆ่าเชื้อราหนอนเพลี้ยในดินตายเกลี้ยงเลยนะคะ แล้วน้ำ10 ลิตรเนี่ยป้าแมงจะใช้แค่1ช้อนนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมลงในน้ำนี้นะคะ แล้วก็ไปรดค่ะ ไปรด ดินที่เราจะปลูกนะคะกลิ่นน้ำหมักที่ดีนะคะ จะมีกลิ่นหอมค่ะ ไม่เหม็นนะคะ จะมีกลิ่นหอมมากเลยนะคะท่านผู้ชมแต่ป้าแมงขออนุญาตปรุงค่ะท่านผู้ชมป้าแมงก็จะคนนะคะ คนน้ำหมักนะคะ ให้เข้ากันดีกับน้ำค่ะ แล้วป้าก็จะนำไปรดราดนะคะ ในแปลงผัก ในแปลงที่ป้าแมงเตรียมไว้ที่จะปลูกนะคะ ค่ะ แปลงนี้ยังไม่เคยปลูกผักเลยนะคะ ราดรดลงไปเลยนะคะ น้ำหมักนะคะจะช่วย ฆ่าเชื้อราในดินนะคะ และเพื่อเป็นการบำรุงดินด้วยนะคะ ลดลงไปเลยนะคะทุกคน ก่อนที่จะทำการปลูกนะคะ เราก็ต้อง ปรับดินนะคะ ฆ่าเชื้อรานะคะด้วยน้ำหมักนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ โอเคนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะน้ำหมักของเรานะคะ จะมีกลิ่นหอมนะคะท่านผู้ชมจะมีกลิ่นหอมค่ะ นะคะไม่เหม็นนะคะเวลาเปิดออกเนี่ย ไม่เหม็นค่ะ ค่ะแล้วก็มีฟอง ข้างในนะคะวิธีเก็บนะคะต้องเก็บไว้ในร่มนะคะต้องเก็บไว้ในร่มค่ะ โอเคค่ะ